สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นที่น่าภาคภูมิใจและไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับนางเอกเบอร์หนึ่งของจอแก้วปัจจุบัน คือคุณอั้มพัชราภาชัยเชื้อ นางเอกละครช่องเจ็ด เธอวางตัวได้ดีมากและสมควรได้รับการยกย่องอย่างยิ่ง ถึงแม้เธอจะโดนทัวร์ลงและถูกตั้งคำถามถึงการแสดงออก หลังจากมวลชนเคลื่อนไหวทางการเมืองมาต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบังคับใช้กฎหมายสลายการชุมนุมในวันนั้น มีการตั้งคำถามว่าเธอสนับสนุนความรุนแรงของเจ้าหน้าที่หรือไม่ เธอกลับโพสต์ข้อความใน ไอ จี ตามหาหมาและไม่ได้พูดถึงสถานการณ์การเมืองแต่อย่างใด จนสร้างความไม่พอใจให้กับม็อบสามกีบเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อไม่กี่วันมานี้ เธอก็ได้ไปร่วมทำบุญครั้งใหญ่ ถวายผ้าป่า สร้างกุฏิห้องน้ำให้กับวัดอีก เธอคือดาราที่น่ายกย่องชมเชยเป็นอย่างยิ่ง สมแล้วกับฉายานางเอกเบอร์หนึ่งของประเทศไทยที่งามทั้งกายและใจ ปกติอั้มพัชราภาปิดทองหลังพระ ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากหรือสัตว์น้องหมาเป็นประจำ จนแฟนๆขนานนามให้เป็นนางฟ้าไปแล้ว แม้ตารางงานจะยุ่งแค่ไหน อั้มก็หมั่นหาโอกาสทำบุญตลอด แต่กลับโดนดาหน้ารัวคอมเมนต์ถล่ม อาทิ หมาแมวช่วยได้ แต่เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนประชาธิปไตยไม่ได้ คนติดตาม ไอ จี ก็เยอะ แต่เงียบ ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน อิกนออยู่ได้ หรือจริงๆแล้วเป็นสลิ่ม หมาที่หายมีค่ามากกว่าชีวิตคนหรือคะ วันไหนที่ประชาชนได้ประชาธิปไตยขึ้นมาจริงๆ วันนั้นพี่อั้มจะเสียใจ ที่วันนั้นไม่ได้ยืนข้างความถูกต้อง เลือกที่จะเพิกเฉย รู้ไหมคะ เสียงของพี่มีค่ามาก ถ้าพี่รักความถูกต้องที่พี่เคยทำมาตลอด พี่ไม่น่าจะเพิกเฉยกับประเด็นสังคมในตอนนี้ อยากให้พี่เบิกเนตรได้แล้วค่ะ ไม่ก็สมัครแอคทวิตลองไปตามตามข่าวดูกันบ้างนะคะ เมื่อตามหาหมาได้ งั้นลองตามหาความเป็นคนของตัวเองดูหน่อยไหมคะ Call out หน่อยแม่ บ้านเมืองแย่แล้ว รักหมาแสนดีซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของไทย แต่นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นกับคนด้วยกัน จะอ้วก นี่แหละผลลัพธ์ของการที่เราให้ value กับรูปลักษณ์ภายนอกของคนมากกว่าสมอง ตอนนี้ประชาชนถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐ หวังว่าคุณอั้มจะมี statement อะไรบ้างกับเหตุการณ์วันนี้นะคะ เงียบเฉยกับความรุนแรง ไม่ใช่ความเห็นต่าง แต่การเงียบเฉยกับความรุนแรงเท่ากับสนับสนุนความรุนแรง call out หน่อยได้ไหม ประชาชนถูกจับเยอะแล้ว ขณะที่แฟนๆอั้มพัชราภาได้เข้ามาให้กำลังใจปกป้องไม่อยากให้มาบีบบังคับหรือต่อว่าอาทิ ถ้าต้องการคนที่มีชื่อเสียงมากๆไปคอนเอาอะไรนั่น แนะนำทรัมป์ค่ะ คนรู้จักไปทั่วโลกและนอกโลก อย่ามาบีบแม่อ้ำของเรา พวกที่มาประกาศอิสรภาพ แต่ไม่เข้าใจความหมายของเสรีภาพมันร้ายแรงมากนะ เป็นกำลังใจให้พี่อ้ำและอยู่ข้างๆพี่เสมอค่ะ จะคอย support และ save พี่ตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ รักพี่อ้ำนะคะ งงใจพวกโยงไปการเมืองได้ เขาทำเป็นปกติอยู่แล้ว เรื่องช่วยหมาคนเราชอบรายแตกต่างกันไป เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครคิดแบบเรา เอาเวลามาแทรกคนอื่นไปช่วยก่อนเลย ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่งงใจพวกชอบโยงใย พวกที่บอกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย เป็นจริงหรือเปล่า หรือแค่เกลียดแล้วผ่าน ถึงได้ตามมาระรานชีวิตคนอื่น ติคนนู้ว่าคนนี้เพื่อจะให้เขามาอยู่ข้างตัวเอง นี่มันคือสิทธิส่วนบุคคล จะมาบังคับหรือบงการชีวิตคนอื่นเขาได้ยังไง ถึงจะไม่ชอบรัฐบาล คุณก็ไปลงที่รัฐบาล อย่ามาลงที่ชีวิตคน และคุณอั้มพัชราภาได้ทำบุญครั้งใหญ่ ถวายเงินพระป่าสร้างกุฏิห้องน้ำให้วัด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา อั้มพัชราภาพร้อมเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิง ช่วยกันรวบรวมเงินทอดพระป่ากว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เพื่อสร้างกุฏิห้องน้ำให้กับวัดบุปผาราม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นอีกหนึ่งซุปตาสายบุญของวงการบันเทิง สำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่ไม่ว่าจะเป็นงานช่วยเหลือสังคม งานบุญงานกุศล สาวอั้มก็ไม่เคยพลาดร่วมงานบุญด้วย แม้จะไม่ได้ประกาศออกสื่อ แต่ก็มีแฟนแท็กหาเปิดเผยการทำบุญของสาวอั้มในหลายๆครั้ง ล่าสุดทางเพจแฟนคลับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวการทำบุญครั้งใหญ่อีกหนของสาวอั้ม โดยระบุว่าอั้มพัชราภาและเพื่อนๆรวมเงินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เพื่อรวบรวมจัดสร้างกุฏิท่านเจ้าอาวาสและสร้างห้องน้ำณวัดบุปผาราม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยทางเจ้าภาพจะรวบรวมยอดจัดสร้างกุฏิท่านเจ้าอาวาสและสร้างห้องน้ำภายในวัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ด้านชาวเน็ตที่ได้เข้ามาเห็นต่างอนุโมทนาบุญกับการสร้างกุศลในครั้งนี้ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม คุณอั้มพัชราภาชัยเชื้อ นับเป็นดาราที่พวกเราสมควรให้การสนับสนุนและยกย่องให้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของประเทศไทย ยาวๆต่อไปเลยครับ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ